เรื่องเล่าของเหรียญ KUB Coin เหรียญของไทยนะครับ เหรียญตัวนี้เนี่ยคิวได้เข้าตั้งแต่มันเปิดตัวเลยนะ ตั้งแต่ตอนที่มันอยู่ที่ราคา สามสิบ บาทนะ หน้าจอนี่เล็กจังขยายแป๊บปึ๊บ นี่นะครับผมอ่ะเราเข้าไปที่ KUB Coin นะ แล้วเข้าไปที่ KUB Coin นะ ตัวนี้เนี่ยคิวรู้คิวเข้าตั้งแต่ต้นๆเลยนะ ต้นๆตั้งแต่ สามสิบ บาทแรกๆเลยเอาปรับเป็นกราฟ day ก่อนนะ ปึ๊บย้อนกลับมานะเนี่ยครับคิวเข้าตั้งแต่ตรงนี้ ตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ สามสิบ บาทนะครับ ส่วนใหญ่หลายๆคนเนี่ยก็จะได้แจกฟรีตรงนี้ แจกฟรีเนี่ยก็ได้ตามว่าคุณเทรดใน rate เท่าไหร่ครับ ยิ่งเทรดเยอะคุณก็ได้เยอะนะครับเขาก็เลยเทขายกัน เทปุ๊บก็ร่วงลงมาเหลือ สิบห้า บาทนะ ภายในไม่กี่วันนะเขาบอกว่าเหรียญ KUB เนี่ยไม่น่าจะถึง สามสิบหรอกเปิดตัวแพงเกินไปนะอ่านั่นแหละนะครับช่วงกระแสในตอนนั้นนะทำให้ราคาเหรียญ KUB เนี่ยร่วงร่วงร่วงลงมา แล้วก็จะมีข่าวของอีลอนมัสก์นะช่วงนึงเนี่ยเหรียญ KUB ก็ตกไปอยู่ สิบสอง บาทนะครับ แล้วก็ทีนี้เนี่ยตลาดก็เริ่มกลับมาแล้วครับ เริ่มเริ่มข่าวที่แบบเฮ้ยอีลอนมัสก์ยังไงกันแน่ก็เริ่มกลับมาแล้ว พอเริ่มกลับมาก็มาอยู่ sideway ที่ ยี่สิบหก แป๊บนึงครับ แล้วก็กลับไปที่ สามสิบ เท่าเดิมนะ พอ สามสิบ ไปสักพักหนึ่งเนี่ยข่าวข่าวใหญ่นะครับ แท่งสีเขียวแท่งนี้เนี่ยก็จะเป็นข่าวเขาบอกว่า เอส ซี บี เนี่ยกำลังจะมาเข้าซื้อ Bitkub นั่นเองนะครับทำให้ราคามันดีดนั่นเองนะ ก็ดีดขึ้นไปนะครับ แปดสิบ เก้าสิบ อันนี้คิวก็ขายไปทิ้งไปครึ่งนึงนะ เสียดายมากเลยอะเราก็ไม่เป็นไรเขาก็ sideway ที่ เจ็ดสิบ หกสิบ นะครับ แล้วก็พุ่งขึ้นไปอีกครับ พุ่งจังหวะนี้เนี่ยคิวถ้าจำไม่ผิดนะช่วงนั้นเนี่ยเหรียญไทยเป็นกระแสอะไรสักอย่างหนึ่งจำไม่ได้แล้วนะฮะทำให้เหรียญไทยทุกตัวเนี่ยพุ่งขึ้นแบบเป็น สิบ เท่าใน สองสาม วันนะฮะเนี่ยพุ่ง สี่ วันติดนะครับ แล้วก็เราก็ไปพลาดครับติดกับดักครับเจ้าทุบจังหวะนี้นะฮะก็จาก ห้าร้อย ครับ ทุบลงมานะครับเหลือ สองร้อยห้าสิบ ใน หนึ่ง วันนั่นเองนะช่วงนั้นคิวก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าข่าวอะไรแต่แบบเหรียญไทยนี่แบบ เด่นมากนะครับช่วงนั้นเนี่ยราคาพวกบิตคงบิตคอยตกเลยนะแต่เหรียญไทยขึ้นนะครับแล้วก็ sideway ช่วงนึงนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยราคาเริ่มยกขึ้นนะครับเพราะว่า ทราบข่าวนะครับว่าตัวเหรียญ KUB Coin เนี่ยกำลังจะ list ขึ้นอยู่บน Gate dot io นั่นเองนะครับ Gate dot io ก็จะมีนักลงทุนต่างชาติเข้ามาที่ซื้อก็จะเข้ามาซื้อเหรียญ KUB Coin ได้เยอะขึ้นนะครับทำให้เออคนไทยก็เข้าไปซื้อเหรียญตัวนี้กันนะก็พุ่งขึ้นไปนะครับทำ high ล่าสุดนะอยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบ นะ ห้าร้อยแปดสิบ เนี่ย list ขึ้นก่อนเข้า Gate dot io นะครับประมาณสักตั้งแต่ประมาณแปดโมงมั้งแต่พอมาตอนประมาณ สิบเอ็ดโมงนะครับเพราะว่า list ขึ้นบน Gate dot io สิบเอ็ดโมงเนี่ยราคาเหลืออยู่ประมาณ ห้าร้อยยี่สิบ นะครับเขาก็เลยเทกันครับ เทเทตอนกลับมาจนถึงปัจจุบันนะตอนนี้ก็อยู่ที่ สามร้อยยี่สิบหก นะ